อ๋ออ๋อ โอ้โหโอ้โห ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม คลิปนี้จะพามาดูปลาครับโอ้ มีคนตามให้ผมมาดูปลานะครับก็อยู่ที่สวนเกษตรลุงวัชระนะครับบ้านกะลันตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิสุรินทร์นะครับก็ อาจารย์รอที่บ่อนะครับเดี๋ยวเข้าไปในบ่อกันเลยครับผมไปดูปลาเยอะๆกันพี่น้อง เอาละครับอ๋อพี่น้องอาจารย์ไปก่อนแล้วครับเดี๋ยว พาดูครับดูทั้งปลาดูทั้งการเปลี่ยนแปลงของสวนด้วยครับตรงนงต้นไม้นี่โตเต็มไปหมดเลยครับ เอา โอ้ย เอายังไม่ให้เห็นปลาครับแต่รู้แต่ว่าน้ำกระเพื่อมสะเทือนทั้งบ่อแน่นอนครับพี่น้องดูดูครับ ป๊าด เอาเอาดูแบบห่างๆครับ เอาพี่น้องตามอาจารย์ก่อนครับดูการเปลี่ยนแปลงครับโอ้ต้นไม้นี่สูงท่วมหัวไปหมดแล้วครับ เหมือนเดินอยู่ในป่าเลยพี่น้อง อ่า เดี๋ยวได้ดูกันพี่น้องได้ดูกันครับ โอ้ดูครับต้นมงต้นไม้ เต็มไปหมดเลยอ่ะพี่น้องอยู่ใจกลางตรงนี้เลยครับผม นี่อาหารเช้าครับอาหารเช้า จานรอบนี้ ปล่อยปลาอะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่แล้วส่วนใหญ่แล้วมันลงไอ้ไอ้ไอ้ปลาที่เขากินดีอ่ะคือปลา ปลาอะไรนะปลาปลาปลาเทโพ
เทโพ
เขาบอกว่าชอบเลยแหละปลาเทโพเที่ยวนี้
อ๋อ
เพราะว่า
เทโพ
แต่ก่อนเราจะลงบิ๊กหวายลงบึกตอนนี้ลดลงนี่มีแต่เทโพแล้วก็นอกนั้นก็รวม ทุกอย่างเลย
นินตะเพียน
เออนินตะเพียนตอนนี้ test test ที่ตามในรูปอ่ะที่ให้ดูอ่ะ
อ๋อครับ
โอ้ปลานิลปลาตะเพียนตัวใหญ่แล้วเนี่ยตอนนี้
อ๋อครับอ่าเดี๋ยวจะมีรูปที่อาจารย์เทสให้ดูนะครับพี่น้อง อ๋อดูครับเทโพ อ๋ออ๋อ โอ้โหโอ้โห ไอ้ที่กินโชว์นี่มีแต่เทโพครับ ถ้านินตะเพียนเขาก็จะกินอีกส่วนหนึ่ง ดูดูครับโอ้โอ้โอ้พี่น้อง ยุบยิบยุบยิบยุบยิบ ดูไม่ชัดนะครับว่าไซส์ประมาณไหน มันเร็วมากปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ดูครับดูครับโอ้โหโอ้โห พี่น้องเยอะมากครับเยอะมาก อ๋อโอ้โหโอ้โหมัน มันไม่มากินรวมกันเนาะมันอยู่กันคนละโซน
มันมันจะอยู่คนละที่เลยมันจะไม่ไม่รวมกันโยนตรงไหนมันก็จะเจอ
อยู่คนละ ดูครับโอ้โห อ่าพี่น้อง น้ำเดือดน้ำเดือดครับโอ้ ครับ กินไปทั่วเลยครับผม เอาดูโซนนี้ครับอันนี้โซนกลางกินเข้าไป จานปกติให้อาหารยังไงครับวันละกระสอบสองกระสอบ
วันละกระสอบเลยตอนนี้
วันละกระสอบเลยครับ บาดหางน้ำใหญ่ๆมาแล้วแวบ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 เมื่อกี้ครับ บืดพี่น้อง ดูครับดูครับปือ อ่าก็นี่ครับให้เห็นไปเลยครับพี่น้อง นะท่านใดที่สนใจนะครับผู้รับเหมาท่านใดสนใจนะครับเข้ามาดูได้มาสอบถามได้ครับ ครับ นี่ โอ้โหมีหางน้ำใหญ่ๆด้วยเอ้ามี ทับทิมหรือเปล่าครับแวบๆมีทับทิมนินตะเพียน
มีมีมีหมดเลยทีนี้รวมกันเลยค่ะ ปลาทับทิมตะเพียนปลานิลปลาใน
พวกปลานินนินตะเพียนนี้อาจารย์ปล่อยประมาณเท่าไหร่พอทราบ
มีหมดเลย เออเนี่ยเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะมีน้องที่มันอยู่เอ่อห้วยเสนงอ่ะ บอกว่าเองเอาหลักเลยเอาเอาเอาปลาปลาเทโพเนี่ยเป็นหลักเอามาเลยประมาณหมื่นห้า
เทโพ
เงินนะ เสร็จแล้วนอกนั้นอีกสองหมื่นสามสองหมื่นกว่าบาทเองเอารวมทุกอย่างมันก็เอามาเทมาเทตกไปประมาณสามหมื่นกว่าบาท
อ๋อ
แล้วมันไม่รู้ว่ามันเทมา <laughs> แล้วมันเยอะ โอ้ยพอเวลาเราวานวานแน่วานลองดูที่โอ้ดึงไม่ขึ้นเลยเออมันเยอะโคตรว่ะ
อ่าครับผม
มึงมาปล่อยเหรอวะสมพอแล้วอาหารกูวันละกระสอบกว่าตอนนี้ตอนนี้เริ่มมันกระสอบครึ่งแล้ว
อ๋อครับ
เออโอ้มันแกกินเอากินเอาลงโอ้พวกนี้
ครับประมาณโดยรวมแล้วประมาณกี่เดือนอาจารย์ที่ปล่อยมา
เออน่าจะเข้าเจ็ดเดือนแล้วเนี่ย
เจ็ดเดือนเนาะครับถ้าเจ็ดเดือนนินตะเพียนก็โอเคอยู่ครับ
เออเพราะว่า โอ้ขนาดนี้แล้วที่ที่ผมถ่ายรูปไปให้อ่ะ
อ๋อครับครับพี่น้องเดี๋ยวมีรูปรูปภาพนิ่งที่อาจารย์ถ่ายให้ดูครับ
เออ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  เออ โอ้วันนั้นนี่ไงแห
วันวันกี่วันนะครับประมาณกี่วันที่วันที่ส่งให้รูป
ก็เมื่อว่าเออได้สามวันเนี้ยนี่แหไง
อืมครับครับผม
แหเราลองดูโอ้ยมันมันติดเยอะจังวะ
โอ้
ก็เลย
<laughs> เออ
เนี่ยก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยว
เออ
test test ดูไอ้ช่วงที่เขาอดกันมากๆเนี่ยอยู่ประมาณสักเมษาเนาะ
ครับผม อืม ครับ
เมษาเนี่ยแหละปลาที่ว่ามันหายากเนี่ยดูดูนู่นมันอยู่ที่มันนไปตรงนู้น
ครับ ครับ
ปลาถ้าเดินอ้อมนะโยนตรงไหนมันก็ขึ้นอ่ะ
โอ้ ครับ
คือมันไม่ใช่มันอยู่ทีเดียวมันคือมันเต็มหมดเลย
ดูพี่น้องกินเต็มบ่อเลยครับอาจารย์วางฟางไว้ทุกจุดไว้สามจุด
เออ มันกินไงฟางฟางฟางมุมนี้กับฟางมุมนี้เสร็จแล้วกับผมที่ผมเคยทำนะ
ครับ
ไอตอนมาเล็กๆเนี่ยผมจะได้ไอ้ขี้จิ้งหรีดใส่มันกินโอ้มันกินดีมากเลย
ครับผมอืม
ขี้จิ้งหรีดเสร็จแล้ว ผักตบเนี่ยผมไปขนมา คนมาเนี่ยไม่รู้กี่เที่ยวแล้วนะโอ้บางทีได้ครึ่งกินหมด
ครับ
กินดีมากเลยเนอะแล้วก็ต้นกล้วยด้วยต้นกล้วยที่ผมตัด
อืม
ต้นกล้วยผมเยอะเนาะ
ครับ
ผมตัดตัดเครือเสร็จผมก็โยนให้มันกินโอ้มันก็กินดี
นี่
โอ้หมดเลยสมพอว่าปลาปลาเอาขึ้นมาปุ๊บมันกินแล้วมันไม่คาวไง
พี่น้องดูครับ อ๋อครับ
มันกินพืชด้วย
เนี่ยพี่น้องบางท่านก็จำได้นะครับนู่น
โอ้ ดูหมดเกลี้ยงเลย
<laughs> แป๊บเดียวครับหายไปแล้วครับ
กระสอบเดียว เออ
เออ
เออไม่เหลือหรอกนู่นไปทางนู้น
อ่า นู่นครับนู่น
ถ้าไปถ่ายทำทางนู้นมันยิ่งเยอะแล้วมันจะรออยู่นู้นนั่นน่ะ
ไหนครับ
นั่นนู่นฝั่งทางนู้นอ่ะ
อ๋อเดี๋ยว
จะเอาดูอีกไหมทางนู้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูครับอาจารย์ดูให้ทั่วเลยครับ
อ่าอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมไปเอาอาหารก่อน
ครับผมนี่พี่น้องอ้าวโอ้ยดูดู
ไปดูทางนู้นทางนู้น คือมันไปทางไหนมันก็มีอ่ะมันอยู่ทุกจุดเลย
ครับ บางท่านก็จำได้อยู่ครับบ่อนี้นะครับนะครับ เป็นสวนเกษตรนะครับของ ลุงวัชระนะครับ พี่น้องมาเดี๋ยวดูให้จบก่อนนะครับเดี๋ยวจะบอก รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมเดี๋ยวอาจารย์ไปเอาหัวอาหารมาให้ดูครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับภาพ ที่อาจารย์ส่งให้ผมนะครับที่แกเทสก่อนหน้านี้เมื่อไม่กี่วันนะครับที่แกลองหว่านดูว่าเป็นปลาอะไรบ้างพอที่ขึ้นมันจะเห็นโชว์เป็นเอ่อเทโพนะครับ
ปลานิลก็อยู่เฉพาะปลานิล
อ่ะ อาหารมารอบสองแล้วครับเดี๋ยวเดินตามอาจารย์ไปเรื่อยๆพี่น้องดูปลาด้วยดูสวนด้วยครับดูนี่ โอ้ทุกสิ่งทุกอย่างของอาจารย์เติบโตมาจนนู่นครับเหมือนเดินอยู่ในป่า อ้าว นี่ครับดูครับดูครับ ได้ดูภาพประกอบแล้วนั่นแหละพี่น้องอันนี้เราจะเห็นแค่ปลาโชนะครับที่มันอยู่ข้างล่างมองไม่เห็น มันจะกินอยู่ข้างล่างโอ้โหโอ้โห เอา ดูครับ กินอยู่ทั่วบ่อเอาเอา <laughs> ฮ่าฮ่าแสดงว่าไม่ใช่น้อยๆครับ
จะมองเห็นชัดเพราะอย่าทำนั้นมันมืด
แสดงว่าไม่ใช่น้อยๆครับดู ว้าพี่น้อง เดี๋ยวเดินตามไปดีกว่าครับ เอาเอาเอาดูครับดูครับ โอ้ทางนู้นยิ่งหนาครับนี่ เอามาทางนี้หน่อยครับมาโซนนี้ครับ อ่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ตอนนี้น้ำลึกประมาณเท่าไหร่อาจารย์
ประมาณประมาณสี่เมตรเนี่ย
สี่เมตร
อืม
สามเมตรสี่เมตร เอา มามามาอุ้ย โซนนี้โซนนี้มันจะ หางน้ำใหญ่ๆน่าจะเป็นโซนปลานิลหรือเปล่า เอาละครับได้ยินเสียงอาหารแล้ว แล้วแล้วก็เริ่มเดือดแล้วครับบุบบับบุบบับบุบบับ มามา อ่ะตอนนี้ย้อนแสงนะครับแต่นู่นครับ ทั่วไปหมดนู่นครับ กินอยู่นู่นครับ อ่าพี่น้องดูครับอาหารแป๊บเดียวหายเกลี้ยงเอออันนี้เราเห็นแค่เฉพาะบนน้ำนะครับปลาใต้
กระสอบกระสอบกว่าแล้วไม่เห็น
ปลาใต้น้ำพวกนิลตะเพียนเรามองไม่ทันมองไม่เห็นแต่ก็มีภาพที่อาจารย์เทสก่อนในวันสองวันเลยบอกว่าให้สรยัตมาดูหน่อย <laughs> ก็
อ่าอ่า
ท่านใดสนใจก็โทรตามเบอร์โทรได้นะครับผมแล้วก็สามารถมาให้อาหารมาเช็คมาเทสปลาดูได้นะครับแหมีอยู่ครับ
มีแหอยู่
<laughs> มีแหอยู่ว่าเออมาเข้ามาดูมาเช็คปลาได้ครับผมนะไม่ไม่ไม่ได้ห่วงห้ามอะไรตรงนี้จะได้เห็นกับตัวเองเนาะนะแล้วก็จะว่าอะไรยังไงคิดอะไรยังไงก็นั่นครับคุยกับอาจารย์เอาอ่ะผมก็ มาบอกกล่าว ข่าวสารนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับนะลงเหแล้วก็ทั้งเป็นทั้งผู้รับเหมาผู้อะไรด้วยนะครับผม อ่ะก็มาฝากกันแค่นี้พี่น้องนะใครมาดูแล้วพอใจตกลงกันได้ยังไงบอกผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไม่ถ่ายคลิปด้วย <laughs> เออนี่ครับน้องดูครับ ครับก็ อย่างฟางที่อาจารย์ไว้ให้เนี่ยประมาณกี่ก้อนนี่อาจารย์ทิ้งไว้นี่
โอ้
รวมๆแล้ว
ตอนที่เริ่มต้นนะ มุมละห้าสิบก้อน
อ๋อมันหมดไปรอบแรกแล้วเหรอ
หมดไปแล้วรอบหนึ่งแล้ว
อ๋อ
กินดีมากเลย
ครับ
จะสังเกตว่าผมเอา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 ขี้จิ้งหรีดทับข้างบนไง
อ๋อขี้จิ้งหรีด
พอมันเกิดเพลงต้อมปุ๊บมันจะกิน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 ดูว่าฟาง
ครับพี่น้อง
อันไหนหลุดมาจากกองมันหลุดบางก็ลอยจริงๆแล้ว
รอบแรกห้าสิบก้อนอันนี้รอบสอง
เออ นู่นทั้งมุมสองมุมไงเนี่ยสองมุมด้วย
สองมุมของมุมนี่แล้วก็มุมทางนู้นด้วยครับนู่นสามมุมพี่น้อง
เออแล้วก็ เออ เนี่ยผมมีต้นกล้วยต้นอะไรเวลาผมตัดเครือกล้วยผมก็โยนให้มัน
ครับ นี่ครับดูพวกปลานิลตะเพียนมันอยู่ใต้น้ำขึ้นขึ้นพี่น้อง
กินดี
ดูครับโอ้เอา ก็นั่นแหละครับ อ่ามาวันนี้ไม่ได้เทสนะครับเราให้คนสนใจเข้ามาเทสมาเช็คดูเองนะครับ อ่าพี่น้องเอาคลิปนี้ฝากกันแค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ